โอ้โห ยิ่งใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูเสาเฉลียงใหญ่กันครับ เสาเฉลียงใหญ่เนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านผาชันนะครับ เสาเฉลียงใหญ่ ตำนานเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากครับ นี่ธรรมชาติทำได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะ โอ้โห คือเป็นก้อนหินนะครับ ที่ตั้งไว้ แล้วก็มีก้อนหินอีกอันนึงเนี่ยวางอยู่ข้างบนนะครับ สูงประมาณ 12 เมตรนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าเสาเฉลียงใหญ่ อยู่กลางป่าเลยครับ ดูพร้อมๆกับผมเลยครับ เนี่ยด้านหลังเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆครับ ไปเลยปะ เหมือนมีรอยแบบคล้ายๆมีน้ำกัดเซาะนะครับ คล้ายๆกับหินทรายนะฮะ สวยมากครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ เนี่ยครับ อันนี้คืออยู่ด้านหน้าเสาเฉลียงใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือมีก้อนหินอยู่ข้างล่างนะครับ เล็กๆเองฮะ แต่ข้างบนเนี่ยมันเริ่มเลยฮะ เนี่ยครับ โห เนี่ยฮะ แม้กระทั่งหินเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับ ก็ยังมีอยู่ข้างล่างนะฮะ ไปตรงนู้นอีกฮะ นี่ก็ใช่ครับ เนี่ยฮะ เนี่ย ใครก็จะยกมาตั้ง ใช่ไหม แต่เดี๋ยวไปดูเสาเฉลียงใหญ่กันดีกว่าครับ นี่ครับคือเสาเฉลียงใหญ่ครับ นี่ฮะ เป็นคล้ายๆกับมีหินตั้งไว้สอง อันนะครับ ตั้งไว้แล้วข้างบนก็เป็นแผ่นหิน อันเดียวแล้วก็วางทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับ ข้างล่างก็เขียนไว้ว่าเสาเฉลียงยักษ์นะครับ อ๋อ นี่เขาเขียนไว้อยู่นะครับ
เขาบอกว่าชั้นที่1ได้รับอิทธิพลจากแรง ภายนอกมากระทบหรือเกิด จากการขยายตัวและหดตัวเมื่อถูกอากาศร้อนในเวลากลางวันและอากาศเย็นในเวลากลางคืน ชั้น2 ชั้นหินเกิดรอยแตกและรอยแยกซึ่งขนาดของรอยแตกขึ้นอยู่กับแรงที่มากระทำแนวแตกมักจะเป็น แนวที่มีความทนทานต่อการกัดกร่อนทางธรรมชาติในระดับต่ำส่วนชั้นที่3เขาบอกในเวลาต่อมา แนวเหล่านี้จึงกลายเป็นแนวทางน้ำไหลก่อให้เกิด การกัดเซาะ ทั้งในแนวดิ่งและแนวราบชั้นหินที่ว่าแข็งแกร่งก็จะถูกกัดเซาะไปทีละน้อยส่วนชั้นที่4ส่วนที่ถูกกัดเซาะจนถูกทำลายและพัดพาออกไปส่วนที่แข็งจะยังคงอยู่ทำให้ได้ลักษณะเป็นเสาเฉลียงยักษ์ครับ
โอ้โห นี่มันขึ้นไปไม่ได้แล้วฮะ เดี๋ยวผมลองหาวิธีขึ้นดูฮะ สวยมากครับ นี่ผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ นี่วิวรอบๆนะครับ นี่คือวิวรอบๆ ตอนนี้ผมเดินอยู่ รอบๆกับเสาเฉลียงยักษ์นะครับเดินมาด้านหน้า เขาบอกว่ามุมนี้จะสวยมาก เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ แวบ มาครับมาดูพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ สวยจริงๆ นี่ครับคือด้านหน้า จะมองเห็นสวยมากครับ มันเป็นคล้ายๆกับรูปดอกเห็ดนะครับรูปดอกเห็ดนะครับ แต่ชุมชนที่นี่นะครับชุมชนที่นี่เขาเชื่อว่านะครับ เสาเฉลียงเนี่ยเป็นที่อยู่ของเหล่าวิญญาณนะครับ ชุมชนที่นี่เขามองว่าเขาเชื่อว่าที่เนี่ยเป็นที่อยู่ของเหล่าวิญญาณ นะฮะ เหล่าวิญญาณของเหล่าทหารกล้าด้วยนะเขาบอกนะฮะเป็นวิญญาณของเหล่าทหารกล้าด้วยนะครับซึ่งเสียชีวิตจากการที่ไปสู้รบมานะครับ และเชื่อกันว่าวิญญาณนั้นน่ะจะเป็นผึ้ง แล้วก็มารวมกัน ทุกๆวันพระนะครับเขาจะเชิญผู้ทรงเจ้า จากหมู่บ้านนะครับมาทำพิธีสืบต่อ ทุกวันเนี่ยก็ยังทำอย่างนี้ฮะสืบต่อกันมานานมาก ตรงนี้เขาเขียนว่าถ้ำโลงนะฮะ เนี่ยฮะ ด้านหน้ากับเสาเฉลียงใหญ่เลยนะฮะเขาเขียนว่าถ้ำโลงก็คือเดินไปหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่ผมมาถึงตรงนี้เนี่ยตอนเที่ยงนะครับมันก็รู้สึกว่าวังเวงอยู่เหมือนกัน ผมว่าผมวิ่งเลยดีกว่าฮะเพื่อทำเวลาครับ เพื่อทำเวลา ถ้ำโลงฮะ วันนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ไฟฉายมาด้วยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้ ตรงนี้เขาเขียนว่าถ้ำโลงจริงด้วยฮะ ทางเข้าถ้ำโลงน้อย แล้วก็ข้างหน้าทางเข้า ถ้ำโลงใหญ่ ก็คืออยู่ตรงหน้าเสาเฉลียงใหญ่เลยนะครับ จะมี ถ้ำโลงน้อยถ้ำโลงใหญ่อยู่นะครับ นี่ฮะตรงนี้เขียนว่า ถ้ำโลงใหญ่ แต่เดี๋ยวเราไปชะเง้อดูหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา ก็คงจะ ไม่เข้าครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรน่ากลัวฮะ ก็คงจะเข้า ฮะ ทำไมทางมันเล็กจังอะ ถ้ำโลงใหญ่ เขาบอกว่าให้ปีนหน้าผานี้ขึ้นไปเลย อ๋อ อ๋อ ก็คือมีโลงศพอยู่ฮะตรงเนี้ยนี่ฮะยังเป็นไม้อยู่เลยแล้วก็ มีรอยชาวบ้านมาจุดธูปจุดเทียนอยู่นะฮะ ก็คือตรงนี้เขาเขียนว่าถ้ำโลงใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไหว้ แป๊บหนึ่งนะครับ กราบไหว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดู ถ้ำโลงน้อยต่อ ฉะนั้นสิ่งที่ผมเข้าใจอย่างตรงนี้เขาเขียนว่าถ้ำโลงใหญ่ แสดงว่าต่อไปก็ ถ้ำโลงเล็กเนี่ยก็น่าจะเป็นโลงเล็กนะครับ เราจะไปตามทางหรือจะไป ลัดเลาะเอาแต่บริเวณรอบๆเสาเฉลียงใหญ่เนี่ยครับ สวยจริงครับ เป็น คือภูเขาเนี่ยเป็นภูเขาหินนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีต้นไม้ เนี่ยครับดูครับ รอบๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ ไปดูถ้ำโลงเล็กกันต่อ นี่ฮะก็เขียนว่าถ้ำโลงน้อย ถ้ำโลงน้อยไปตรงไหน แล้วโลงน้อยอยู่ตรงไหน อ๋อ ก็คือโลงน้อยเนี่ยครับอยู่ข้างบนอยู่ในซอกหินนะครับแล้วก็จะมีไม้อยู่ผมมั่นใจว่าเป็นโลงอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวผมยกกล้องให้ดูเลยนะครับ เนี่ยครับ อยู่ในซอกหินเลยนะฮะ โอ้ ตรงนี้เขาปักหมุด เขามีหมุดหลักฐานด้วยนะครับของกรมศิลปากร สำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานีนะครับ ปี 2562 005 ก็คือปักไว้เป็นหมุดหลักฐานนะครับตรงนี้ฮะ โอเค ผมว่า ผมไปดีกว่า คือ ตอนนี้กลางวันนะครับแต่ว่ามันอยู่กลางป่าเลยนะฮะ บรรยากาศเงียบเหงามากนะครับแต่ว่า สวยสวยจริงๆคือข้างบนบนเขาเนี่ยครับลมมันไม่แรงฮะแต่ลมมันก็ทำให้เราเย็นแล้วก็ไม่ร้อน จริงๆอากาศมันร้อนแต่ลมน่ะมันเย็นนะฮะ เสาเฉลียงยักษ์นะครับ เสาเฉลียงใหญ่เนี่ยครับ อยู่ที่บ้านผาชันนะครับ ตำบลสำโรง อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับถ้าใครจะมาเที่ยวเสาเฉลียงยักษ์แห่งนี้เนี่ย ก็ยังมีทริปอยู่ใกล้ๆนะครับ 3,000 โบกอะไรก็อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับหรือจะไปล่องเรือดูวิถีของชาวบ้าน ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมีทริปนี้ด้วยเช่นกันฉะนั้นเนี่ยเสาเฉลียงใหญ่ตรงนี้นะครับถ้าใครจะมาเที่ยวปักหมุดบ้านผาชันได้เลยนะครับตำบลสำโรงท่านก็จะเจอเสาเฉลียง ยักษ์ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับถ้ามาเย็นๆผมว่ามันจะสวยกว่านี้นะครับ มองเห็นพระอาทิตย์ตกดิน เนี่ยรอบๆสวยมากครับ เป็นป่าหินเลยฮะเป็นป่าหินเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้เราปีนได้หรือไม่นะครับก็คือขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่มันก็มีรอยคนปีนไปนะฮะ ข้างบนคล้ายๆกับ มีหินนะครับแผ่นบนนะครับเป็นแยกออกจากกันนะครับแต่ว่า มันมีรอยแยกนะครับแต่มาต่อกันส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบจริงๆก็คือก้อนเดียวนะฮะก้อนเดียวข้างล่างเนี่ยจะติดกันออกมาเป็นซ้ายกับขวา2ก้อนแล้วก็ชี้ขึ้นไปเป็นรูปดอกเห็ดส่วนข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นหิน ถ้าดูไกลๆเหมือนมีแผ่นเดียวแต่พอมาดูใกล้ๆแล้วเนี่ยมันจะผ่าครึ่งเลยฮะ มันจะผ่าครึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะไปลองดูตรงนั้นอีกทีนึง ผมว่า ไม่ควรปีนแล้วครับเพราะว่าสังเกตมีรอยธูปรอยเทียนปักอยู่ด้านล่างนะครับไม่ควรแล้วฮะ กลับแล้ว มันรู้สึกว่ากลางวันก็จริงแต่มันดูวังเวงนะครับ เสาเฉลียงยักษ์ตรงนี้นะครับอยู่ ในอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ใครมีโอกาสมาอย่าลืมแวะมานะครับสวยจริงๆนะครับ โอเค กลับดีกว่า อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย